ลักษณะของออทิสติกที่เราพบในสังคมไทย มันมีลักษณะที่เป็นข้อบ่งชี้อย่างชัดเจนอะไรอย่างไรบ้าง
คือเวลาเราดูเราดู
ค่ะ
สาม เรื่องเป็นหลักนะ คือถ้าเป็นกลุ่มออทิสติกโดยตรงเนี่ยก็คือดูเรื่องของการสื่อสารภาษา
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมไปจนอันที่ สอง ทักษะทางสังคม
ค่ะ
แล้วก็อันที่ สาม ก็คืออารมณ์และพฤติกรรม แล้วก็เราเคยเจอเคสที่สามารถยิ่งถ้าค้นพบเร็ว
ค่ะ
แล้วนำไปสู่การช่วยเหลือก็จะยิ่งทำได้เร็ว ยกตัวอย่างเช่นอายุประมาณ สี่ เดือน หก เดือน เขาสามารถจ้องหน้าแม่ได้ แต่ถ้าเป็นเด็กออทิสติกมันจะจ้องไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
คือจะเห็นเลยว่าเหมือนมองผ่านไปเลย คือมนุษย์เนี่ยเหมือนแม่ที่อุ้มอยู่เองจะไม่เห็นอาการสัมผัสความรักความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เข้าใจ
อ๋อ ค่ะ
มันจะเห็นสัญญาณในลักษณะต่อเนื่องมา พัฒนาการทางด้านภาษา
ค่ะ
ก็จะส่งสะท้อนออกมาด้วย เช่น เอ่อ เขาจะพูดได้ช้า
อืม
หรือบางคำก็จะมีพูดซ้ำ ซ้ำในคำตอนท้าย
ทวนคำ อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
ทวนทานคำหรือทวนคำซ้ำ
ค่ะ
ในคำท้ายอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็บางเรื่องยกตัวอย่างนะ เช่นเด็กต้องการได้อยากได้ของเนี่ย แต่แทนที่จะชี้หรือว่าแทนที่จะพูดชื่ออันนี้
ค่ะ
เปล่าฮะ เขาร้องไห้ แล้วเขาก็จะพาแม่เนี่ยมาที่ตรงจุดนั้น
อ๋อ
แต่ก็ยังชี้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
ลักษณะแบบนี้ภาษามีปัญหา
อืม
ทีนี้ไอ้ประเด็นของพฤติกรรมอีก ก็คือเช่นพฤติกรรมเนี่ยแล้วแต่ซึ่งดีกรีของออทิสติกนี่ไปเยอะ
ค่ะ
เขาใช้คำว่าออทิสติกสเปกตรัมซึ่งมันมีเยอะมากเลย บางคนเป็นเยอะเป็นน้อยไม่เหมือนกัน
อืม
ต้องการได้รับความช่วยเหลือเยอะหน่อย หรืออะไรแต่ละแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นพฤติกรรมหรืออารมณ์เองเกรี้ยวกราด
ค่ะ
หรืออาจจะอารมณ์หลุดได้ง่าย หรือไปจนถึงพฤติกรรมทำซ้ำเดิม
อืม
อะไรก็ตามที่ไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขากับข้าวก็ต้องเป็นกับข้าวเดิมๆ ถ้าจะเกิดเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนอาหารชนิดปุ๊บเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาเขาจะเกิดความไม่สบายใจและเกิดออกอาการ
อ๋อค่ะ อืม อืม ค่ะ
ต่างๆหลุดอารมณ์ได้ง่าย
ค่ะ
สามลักษณะพวกนี้จะเป็นตัวประกอบกันในการที่จะวินิจฉัยว่าแล้วมันมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยตาม ดี เอส เอ็ม อยู่แล้วในทางการแพทย์
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยยังแยกออกไปอีกว่าถ้าสมมติเป็นออทิสติกยังมีประเภทที่ว่า high functioning หรือ low functioning คำว่า high functioning ความหมายคืออะไรเช่นเขาอาจจะมีความถนัดบางด้านที่เก่งมาก อันนี้คือ
อืม
แล้วในด้านภาษาและด้านอารมณ์พฤติกรรมเนี่ยแสดงออกก็จริงแต่มันไม่ได้สุดโต่งซะทีเดียว
ค่ะ
อ่าแล้วพัฒนาการบางด้านก็จะอ่อนโดยเฉพาะทักษะในการเข้าสังคม เพราะหลายคนก็จะสามารถดูได้ยังมีประเด็นอีกก็คือนอกจาก
ค่ะ
Autistic High Functioning แล้วยังมีคำว่า Asperger อีก ก็คือกลุ่มที่ใช้ชีวิตเหมือนปกติเลย แต่เขาจะคนเราชอบใช้คำว่า introvert คือจะอยู่แยกคนเดียว
อา ๆ เก็บตัวแยกตัว
ไม่ค่อยสุงสิงกับใครจะทำงานเป็นทีมไม่ได้ไม่สนใจในการคบเพื่อน
ค่ะ อืม
อาการกับบวกกับที่อาจจะมีความ genius ในบางด้านเกิดขึ้นเนี่ยลักษณะพวกนี้จะเข้าข่ายของออทิสติกสเปกตรัมได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางการแพทย์เขาก็จะเอาไปแยกอีกทีหนึ่งว่าตกลงเป็นประเภทไหนและต้องการความช่วยเหลือในด้านใด สิ่งที่ต้องระมัดระวังอันหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปฏิเสธหรือว่าแม้กระทั่งไม่รีบในการที่จะค้นหาว่าเอ๊ะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือหาก
อืม ค่ะ
มีเหตุให้สงสัยพาลูกไปฉีดวัคซีนสองเดือนสี่เดือนหกเดือนขวบครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้พัฒนาการเป็นยังไงทางด้านภาษาไหวพริบทักษะในการเข้าสังคมยิ่งพบเร็วก็จะยิ่งสามารถเยียวยาการโอบกอดอะไรต่างๆการสบตาพวกนี้จะเป็นสัญญาณที่สำคัญสำคัญครับ
อืม อืม ค่ะ เออ ทวนคุณหมออีกที ตกลงว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะเห็นลักษณะของออทิสติกเนี่ย มันน่าจะเริ่มต้นได้ในอายุสักกี่
โอ้เราเคยเจอพ่อแม่ที่เก่งมากเลยที่เขาเห็นตั้งแต่คือเขาสนใจพัฒนาการแล้วพอลูกแค่ไม่สบตาเท่านั้นน่ะ
อาค่ะ อืม
แล้วเขาพาไปพบกุมารแพทย์เลยแล้วก็มีเหตุให้สงสัยก่อนหกเดือนก็สามารถวินิจฉัยได้
ค่ะ ก่อน หกเดือน ค่ะ
แต่โอเคถ้าเกิดสำหรับคุณพ่อคุณแม่โดยทั่วๆไปบางทีไม่รู้
อืมค่ะ
เขาก็จะดูพัฒนาการต่อเนื่องกันไปก็จะมามาเห็นชัดๆเลยเนี่ยโดยส่วนใหญ่อายุสองขวบ
อ๋อค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสองขวบไม่พูดเลย
อ๋อ ค่ะ
ภาษาไม่สามารถสื่อสารได้ซึ่งตามหลักแล้วสองขวบเนี่ยจะได้สองคำบวกกันซึ่งไม่ครบ
อืม
ประโยคนะ
ไม่ครบรูปประโยคค่ะ
อ่าเช่นกินข้าวอย่างเงี้ย
ได้แค่นี้ค่ะ
ได้แค่นี้คือ word combination คือความหมายคือผูกคำกันได้แต่สำหรับเด็กออทิสติกจะไม่ได้
อา ค่ะ อ๋อค่ะ
คำพวกนี้จะไม่ได้แม้กระทั่งคำเวลาเขาพูดเขาก็จะพูดจากคำท้ายที่คนที่กำลังฝึกพูด
อ๋อค่ะ
ก็จะพูดคำในในภาษาทางการแพทย์เราใช้คำว่า echolalia ความหมายก็คือเหมือนก้องเสียงก้องสะท้อนนะฮะ
อาค่ะ
มันจะสะท้อนคำท้ายๆออกมาซึ่งอันนี้
อย่างเช่น กินข้าวไหม เด็กอาจจะพูดคำว่าไหม
ไหมอ่าอย่างเงี้ย
ตามเรา อย่างงี้ก็เป็นข้อสังเกต
อ่าก็จะเป็นข้อสังเกตได้เราก็จะรู้ทันทีว่าเออมันมีปัญหากับพวกนี้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ เร็วที่สุดคือหลักเดือน ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตได้แต่เอาเป็นว่าอายุเฉลี่ยประมาณ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สอง ขวบ
ใช่ครับ
สำหรับที่จะสังเกตว่าเป็นออทิสติกนะคะ
ใช่ครับ